สวัสดีค่ะ จูน เอส บี แปดแปดแปด Sport กลับมาพบทุกคนอีกเช่นเคย
แล้ววันนี้เรามาพร้อมกับการวิเคราะห์บอลโลก สาม คู่ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ มาพบกับคู่แรกกันเลยดีกว่า ทีมชาติแคเมอรูนนะคะ พบกับทีมชาติเซอร์เบียค่ะ ราคาเรทไทยนะคะ แต้มต่อ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดศูนย์ แคเมอรูนนะคะ ศูนย์จุดเก้าหก เซอร์เบีย ศูนย์จุดเก้าหก เช่นกันค่ะ สำหรับการพบกันของทั้งสองทีมนะคะ เซอร์เบียชนะแคเมอรูน สี่ ประตูต่อ สาม ค่ะ และผลงาน ห้า นัดหลังสุดของแคเมอรูนนะคะ แพ้สวิตเซอร์แลนด์ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง เสมอปานามา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เสมอจาไมกา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แพ้เกาหลีใต้ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และแพ้อุซเบกิสถาน ศูนย์ ประตูต่อ สอง ค่ะ มาในฝั่งของเซอร์เบียนะคะ แพ้บราซิล ศูนย์ ประตูต่อ สอง ชนะบาเรน ห้า ประตูต่อ หนึ่ง ชนะนอร์เวย์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ชนะสวีเดน สี่ ประตูต่อ หนึ่ง และเสมอสโลวีเนีย สอง ประตูต่อ สอง ค่ะสำหรับสภาพทีมโดยทั่วไปของแคเมอรูนนะคะ ในการลงเตะแมตช์นี้ จะหมดสิทธิ์การใช้งานโอลิวิเย เอนเซมนะคะ กองกลางสำคัญที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ ส่วนบรรดาตัวหลักคนอื่นๆ ก็ยังอยู่กันครบค่ะ ไม่มีอาการเดี้ยง หรือติดโทษแบนแต่อย่างใดนะคะ คาดว่าริโกแบร์ซงจะวางหมากด้วยการให้เอริกแม็กซิม ชูโปโมติงนะคะ บริยองเอมเบลโม และคานโตโกอีแคมบี้เป็นสามประสานในแดนหน้าเหมือนเกมที่แล้วค่ะ ส่วนแดนกลางนะคะ มีองเดรฟองซัมโบองกิซ่า เป็นหัวใจสำคัญนะคะ ขณะที่แนวรับ ชองชานคาสเตเลโต นิโคลัสเอ็นคูลู ยืนเซนเตอร์เช่นเคยค่ะ มาในส่วนของสภาพทีมโดยทั่วไปของเซอร์เบียนะคะ สำหรับเกมนี้เนี่ยยังคงต้องรอทดสอบความฟิตของฟิลิปคอสติสกองกลางจากยูเวนตุสว่าจะลงสนามช่วยทีมไหวหรือไม่ เช่นเดียวกันกับอเล็กซานดรามิโตวิชนะคะ และดูซานฟลาโฮวิชนะคะ ที่แค่คาดว่าสองรายหลังเนี่ยน่าจะลงเล่นได้ไม่มีปัญหาอะไร เกมนี้ค่ะ ดราแกนสตอยโควิชนะคะ จะจัดทัพด้วยการส่งอเล็กซานดรามิโตวิช และดูซานฟลาโฮวิช เป็นคู่หัวหอก และมีดูซานทาดิชค่ะ เป็นตัวทำเกมรุก ส่วนแดนกลางนะคะ ยังมีเซอร์เกจ มิลินโควิช ซาวิส เป็นตัวหลักค่ะ ขณะที่แผงหลังเนี่ย จะยังคงใช้สตาฮินยาพาฟโลวิช และอันดริยาซิฟโควิช เอาละค่ะ สำหรับสกอร์ที่คาดนะคะ ก็ แคเมรูนแพ้เซอร์เบียค่ะ หนึ่งประตูต่อสองนั่นเอง สำหรับคู่นี้นะคะ ถ้าหากมาเจอในเกมนี้เนี่ยก็ยังเชื่อว่าเกมรุกของเซอร์เบียเนี่ยที่ดูจะอันตรายกว่า มีความหลากหลายมากกว่า น่าจะหาทางเจาะแนวรับของแคเมรูนได้นะคะ ซึ่งก็น่าจะเข้าไปยิงได้ก่อน ก็สุดท้ายนะคะ น่าจะเบียดเอาชนะไปได้แบบหวุดหวิดเลยค่ะสำหรับคู่ที่สองนะคะ ทีมชาติเกาหลีใต้พบกับทีมชาติกานาค่ะ ราคาไทยนะคะ เรทอยู่ที่แต้มต่อ ศูนย์จุดศูนย์ เกาหลีใต้ ศูนย์จุดแปดศูนย์ กานาลบ ศูนย์จุดแปดแปด ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะคะ กานาชนะเกาหลีใต้ สี่ประตูต่อศูนย์ เกาหลีใต้ชนะกานา สองประตูต่อหนึ่ง เกาหลีใต้แพ้กานา หนึ่งประตูต่อสามกานาชนะเกาหลีใต้ สามประตูต่อหนึ่ง และเกาหลีใต้ชนะกานา สามประตูต่อศูนย์ค่ะ สำหรับผลงาน ห้า นัดหลังสุดของเกาหลีใต้กันบ้างนะคะ เสมออุรุกวัย ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ชนะ ยู เอ อี สองประตูต่อศูนย์ ชนะไอซ์แลนด์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ชนะแคเมรูน หนึ่งประตูต่อศูนย์ และเสมอคอสตาริกา สองประตูต่อสอง ในฝั่งของกานานะคะแพ้โปรตุเกส สองประตูต่อสาม ชนะสวิตเซอร์แลนด์ สองประตูต่อศูนย์ ชนะนิการากัว หนึ่งประตูต่อศูนย์ แพ้บราซิล ศูนย์ประตูต่อสาม และเสมอชิลี ศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาดูในฝั่งของสภาพทีมโดยทั่วไปของเกาหลีใต้นะคะ สภาพความพร้อมของทีมก่อนเกมนี้มีผู้เล่นเพียงรายเดียวที่ต้องเช็คร่างกายนะคะ คือฮวังฮีชาน ดาวเตะของวูฟแฮมตัน ซึ่งมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อแฮมสตริงนะคะ โดยเขาเนี่ยไม่ได้ถูกใช้งานในเกมเสมอกับอุรุกวัย ส่วนนักเตะรายอื่นๆยังพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับนายใหญ่เปาโลเบนโต คาดว่าเกาหลีใต้เนี่ยน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากนัดแรกนะคะ โดยเซนเตอร์แบ็กมีคิมมินแจ ปราการหลังนะคะของนาโปลี ซึ่งพาทีมโสมขาวเก็บคลีนชีทใน สาม นัดหลังสุดที่เขาลงสนาม พร้อมจับคู่กับคิมยองกวอน ขณะที่แดนกลางใช้สามประสาน ฮวังอินบอม จองวูยอง ลีแจซอง คอยขับเคลื่อนเกม และแน่นอนว่าซูเปอร์สตาร์ของทีมอย่างซนฮึงมินนะคะ จะยืนปักหลักฝั่งซ้าย ปิดท้ายด้วยฮวังอุยโจ ลงล่าตะข่ายในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าค่ะ มาทางด้านสภาพทีมโดยทั่วไปของกาน่านะคะ กุนซือออตโตอัดโด อาจปรับระบบการเล่นนะคะ จากการพบโปรตุเกสที่ใช้ สามต่อห้าต่อสอง มาเป็น สี่ต่อสอง ต่อสาม และต่อหนึ่ง เนื่องจากจำเป็นต้องเดินเกมบุกนะคะ เพื่อเอา สาม คะแนน โดยแผงหลัง สี่ คนเนี่ยประกอบไปด้วย อาลิดูเซดู ดานิเอล อามาตี อเล็กซานเดอร์ ชิกู บาบารามาน ส่วนสตาร์ดังจากอาร์เซนอลนะคะ อย่างโทมัส ปาเต้นะคะ จะคุมแดนกลาง และมีโมฮัมเหม็ด คูดูส เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกค่ะ อังเดร อายิวเนี่ย ผู้ทำประตูในนัดแรก จะคอยปั่นป่วนคู่แข่งทางฝั่งซ้าย และคอยปั้นเกมให้กองหน้าตัวเป้าอย่างอินยากี้วิลเลียมส์ค่ะ สำหรับสกอร์ที่คาดนะคะ คู่นี้ยากนะ เกาหลีใต้เอาเสมอกาหน้า สองประตูต่อสองค่ะ แน่นอนว่าเมื่อสองทีมนะคะที่กำลังหลังพิงฝากันทั้งคู่ น่าจะเป็นกำไรของผู้ชมนะคะ ที่ทำให้เราได้เห็นเกมเปิดแลกกันแบบสนุกสนุก และด้วยชื่อชั้นที่ไม่ได้ห่างกันมากนัก จึงน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันแบบสกอร์แบบนี้แหละค่ะ ไปกันต่อสำหรับคู่ที่สามนะคะ ทีมชาติบราซิลพบกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ราคาเรทไทยนะคะ แต้มต่อ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดห้า บราซิล ศูนย์จุดเก้าหก สวิตเซอร์แลนด์ ศูนย์จุดเก้าหก ค่ะ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะคะ บราซิลเสมอสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง สวิตเซอร์แลนด์ชนะบราซิล หนึ่งประตูต่อศูนย์ สวิตเซอร์แลนด์แพ้บราซิล หนึ่งประตูต่อสอง และบราซิลเสมอสวิตเซอร์แลนด์ สองประตูต่อสอง ค่ะ สำหรับผลงาน ห้า นัดหลังสุดนะคะของบราซิล ชนะเซอร์เบีย สองประตูต่อศูนย์ ชนะตูนิเซีย ห้าประตูต่อหนึ่ง ชนะกานา สามประตูต่อศูนย์ ชนะญี่ปุ่น หนึ่งประตูต่อศูนย์ และชนะเกาหลีใต้ ห้าประตูต่อหนึ่งค่ะ มาในส่วนของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ชนะแคเมอรูน หนึ่งประตูต่อศูนย์ แพ้กานา ศูนย์ประตูต่อสอง ชนะเช็ก สองประตูต่อหนึ่ง ชนะสเปน สองประตูต่อหนึ่ง และชนะโปรตุเกส หนึ่งประตูต่อศูนย์ไปกันต่อที่สภาพทีมโดยทั่วไปของบราซิลนะคะ สำหรับทีมตอนนี้พวกเขาจะไม่มีผู้เล่นคนสำคัญอย่างเนย์มาร์ค่ะ ที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้า เนื่องจากถูกไล่เตะตลอดในเกมที่เอาชนะเซอร์เบียนะคะ จนต้องทำให้ถูกเปลี่ยนตัวออกไปในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ของเกม และได้รับการยืนยันว่าเนย์มาร์เนี่ยจะกลับมาลงสนามช่วยได้ในรอบเกมน็อกเอาท์ค่ะ ตีเต้นะคะ กุนซือของทีมน่าจะจัดทัพผู้เล่นที่มาในระบบ สี่ต่อสามต่อสาม ผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นอลิชอนเบเกอร์นะคะ คู่เซนเตอร์เป็นติอาโกซิลวา จับคู่กับมาควินนอสนะคะ ส่วนแบ็คขวาเป็นดานิโลแบ็คซ้าย อเล็กซานโดร กองกลาง สาม คนนะคะ จะเป็นคาเซมิโร่ บูโน่กิมาไล และลูคัสปาเกตา ส่วนแนวรุก สาม คนนะคะ วีนิซิอุส จูเนียร์ ราฟินยา และลิชาลิชอนั่นเองค่ะ สำหรับสภาพทีมโดยทั่วไปของฝั่งสวิตเซอร์แลนด์นะคะ สภาพความพร้อมของทีมตอนนี้นะคะ ไม่มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บเลย และตัวหลักก็สามารถลงสนามได้นะคะ ก็มูรัตยาคินกุนซือของทีมเนี่ย น่าจะจัดทัพผู้เล่นมาในระบบ สี่ต่อสอง ต่อสาม และต่อหนึ่ง ผู้รักษาประตูนะคะจะเป็นยานซอมเมอร์ คู่เซนเตอร์กับมานูเอล อาคานยี จับคู่กับนิโกเอเวดี ส่วนแบ็คขวาซิวานวินเมอร์ แบ็คซ้ายริคาโดโรดริเกสนะคะ คู่กองกลาง กรานิชซากา จับคู่กับเรโมฟอยเลอร์ แนวรุก เซอร์ดาน ซากิลี่ รูเบนวากัส และชีบริลโซ ส่วนกองหน้านะคะ ตัวเป้าจะเป็นบรีนเอมโบโลนั่นเองค่ะ สำหรับสกอร์ที่คาดคู่นี้นะคะ บราซิลเสมอสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ เกมนี้นะคะ ถ้าหากฝ่ายใดเป็นผู้ชนะเนี่ย ก็จะการันตีการเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปได้อย่างแน่นอน บราซิลเนี่ยที่ขาดเนย์มาร์น่าจะทำให้เกมรุกดูขาดความแน่นอนและจังหวะทีเด็ดนะคะ ซึ่งเกมนี้คิดว่าทั้งสองทีมน่าจะมีผลเสมอกันนะคะ เหมือนกับการเจอกันในฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วค่ะ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการวิเคราะห์ผลบอลโลกประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามช่องทางของเราเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์บอลที่เด็ดและตรงประเด็นแบบนี้ค่ะ